สวัสดีครับผมนายเอกกลับมาพร้อมข้อมูลข่าวสารดีๆให้ทุกท่านเช่นเคย ด่วน ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการเงินช่วยเหลือโอนแล้ว เงินเข้าวันที่ สิบ มีนาคมนี้ บำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท ใกล้ความจริง มีแนวโน้มเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้พิการรับเงินเพิ่ม สองร้อย บาท โอนเงินพิเศษอีก หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้สูงอายุรอบเก็บตก ข่าวนี้สำคัญมากฟังให้จบ เช็คสิทธิ์ของคุณให้ดี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ ข่าวดี เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางโอนแล้ว เงินเข้า สิบ มีนาคมนี้ ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ทำการโอนเงินไปยังอบท.ทั่วประเทศแล้ว เด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้พิการเตรียมรับเงินเข้าตามกำหนด เงินช่วยเหลือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปี เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็ก หกร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มผู้พิการเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ผู้พิการต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท เงินเข้าแน่นอน วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิเศษ ผู้สูงอายุแอนผู้พิการมีเงินโอนสองรอบในเดือนนี้ รอบที่ หนึ่ง เงินช่วยเหลือปกติเข้า สิบ มีนาคม รอบที่ สอง เงินพิเศษเพิ่มเติมเข้า ยี่สิบ มีนาคม กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ได้เงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้ กลุ่มผู้สูงอายุรับเงินพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทรอบเก็บตก โอนให้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากเฟสหนึ่ง ใครที่รอเงิน หนึ่งหมื่น บาทรีบตรวจสอบสิทธิ์ บำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทคืบหน้า อาจเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีกระทรวงพำเผยชัด หากไม่มีปัญหาบำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท เริ่มจ่ายแน่นอน ไม่ต้องใช้ระบบขั้นบันไดอีกต่อไป ผู้สูงอายุทุกคนจะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่ากันหมด ไม่ต้องแบ่งอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีอีกต่อไป เพิ่มขึ้นจากเดิมทันที กลุ่มที่ได้ประโยชน์สูงสุด ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จาก หกร้อย บาทเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท กลุ่มที่ไม่ได้รับเพิ่มผู้ที่เคยได้ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้ว แต่ยังต้องรอสรุปงบประมาณสุดท้ายจากคณะรัฐมนตรี หากผ่านเริ่มจ่าย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด แนวโน้มบำนาญ สามพัน บาท เป็นไปได้หรือไม่ ฝ่ายค้านเสนอให้ผู้สูงอายุรับ สามพัน บาทต่อเดือน แต่รัฐมนตรีกระทรวงพมยืนยัน งบประมาณยังไม่พอ หากให้ สามพัน บาทต้องใช้งบสูงถึง หกแสนล้านบาทต่อปี ข้อเสนอของรัฐบาลณตอนนี้ เริ่มที่ หนึ่งพัน บาทเดือนก่อน หากเศรษฐกิจดีขึ้นอาจเพิ่มเป็น สามพัน บาทได้ในอนาคต สรุป หนึ่งพัน บาท เริ่มมีโอกาสเป็นจริงแต่ สามพัน บาทต้องรอดูต่อไป ข่าวสำคัญอื่นๆที่ต้องจับตาในเดือนมีนาคม หนึ่ง เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางโอนแล้ว เงินเข้า สิบ มีนาคม สอง เงินช่วยเหลือผู้พิการเพิ่ม สองร้อย บาท เข้า ยี่สิบ มีนาคม สาม เงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้สูงอายุรอบเก็บตก เข้า ยี่สิบแปด มีนาคม สี่ บำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท คืบหน้าอาจเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า บำนาญ สามพัน บาท ยังเป็นไปได้ยากรอความคืบหน้า สรุปเดือนมีนาคมนี้มีเงินโอนหลายรอบ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ของตัวเอง สิบ มีนาคม เงินช่วยเหลือปกติ ยี่สิบ มีนาคม เงินผู้พิการเพิ่ม สองร้อย บาท ยี่สิบแปด มีนาคม เงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบเก็บตก ข่าวดี บำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทอาจเริ่มตุลาคมนี้ แต่บำนาญ สามพัน บาทยังต้องรอการพิจารณา ถ้าคุณเห็นว่าข่าวนี้สำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายเอก ช่วยกระจายข่าวให้พ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนได้รับรู้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วคุณคิดยังไงกับข่าววันนี้ คิดเห็นอย่างไรกับบำนาญ สามพัน บาท ควรให้เลยหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันเลยครับ ผมรออ่านทุกความคิดเห็น พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ